จับหางเลยจับหางเลย จับหางเลยจับหางเลย จับหางระวังมันตวัด
จับหางจับหาง จับหาง จับหางไว้
โอ้ผมปิดหูดิ
พอ ผ้าไอ้ใส่เบลอะในรถอะ
มีเชือกไหมทีเดียวขอเชือกขอเชือก
เอาเชือกหน่อยขอเชือกหน่อย
เชือกมาแล้ว
มัดปาก
เฮ้ยมัดปากไว้ก่อน
มัดปากก่อนมัดปากก่อนอย่าเพิ่งมัดตีน
ไหวยาวไปเลยกี่เมตรเมตรกว่า2 เมตร
ท้องเก็บ
ตัวใหญ่เนาะ ไม่ใช่น้อยเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้จิ๊กไอ้นี่ข้างในมีเชือกไหมล่ะ
มีเชือกไหมมีผ้าไหม
วางไว้เลยพี่
เดี๋ยว ปิดตาไว้นะ
ถุงเท้านะ
เฮ้ยมีผ้าใส่เบลอะ
เสื้ออยู่ตรงนั้นผืนดำๆไปไหน
นี่ผืนดำอยู่นี่ ใส่เบลเป็นผ้า
อยู่เขามี
ในรถ
เอาหางไม่เผา ผัดเผ็ดหรือเปล่า
ขอหวยหน่อยครับ
หวยนะครับ
พรุ่งนี้ออกแล้วครับ
เอาอย่าบังอย่าบังเขาจะเซลฟี่ คนจะเซลฟี่
ตายเลย
เดี๋ยวเอาผ้าด้วยพี่ ยกเขาก่อน
เอาหางวางเอาหางวาง
เข้าบ้านใครบ้างครับ
แล้วบ้านใครสองบ้านอ่ะ เฮ้ยซอยอะไรวะ ซอยเล็กเท่าไหร่เนี่ย
กลางซอย
วัดไหนผม
เดี๋ยวถ่ายรูปมา ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ใครวะเนี่ย ลงแล้ว เนี่ย
ก็ มันมาจากสวนเขาหลังบ้านอ่ะสวนชะอมอ่ะนะ
อ่า
แมวมันเห็น แมวมันยืนดูกันสองสามตัว
อ่า
ก็เลยแอบไปดูว่ามันยืนดูอะไรหยิบแมวยืนสองขานะ
อ่า
มันเข้าไปพอดีก็ไปบอกหลาน ไปเข้าบ้านยายพานน่ะ
อ่า
ไปต้นมะม่วง
อ่า
เสร็จแล้วพวกหลานน่ะมันก็ไล่มานี่
ก็เลยมาเข้าบ้านเราเลย
มันก็จะเข้าเนี่ยแต่มันไม่ได้ทันเข้า
อืม
มันก็ไป บ้านนาไว้บ้านนาไว้แล้วก็พอดีพวกนาก็มาแล้วก็
มาไล่เลยมันก็เลยมาเข้าบ้านเรา
ก็เลยเข้าบ้านเรานี่แหละ
มาได้ มาได้แล้ว
ไปนู่น
นู่นไปนะ ไปนู่นไป
ไม่ปล่อย นี่มึงจะไปโรงพยาบาลละ นี่แล้วปล่อยสู่ธรรมชาติเลยคลอง
เอาได้ทะเบียนรถแท้ ออกนี่คือ
เอาบอร์ดลงมาก่อน
จับเถอะมันไม่ดิ้นแล้ว ลุงเดี๋ยวฝากรถไปด้วย
เดี๋ยวผมฝากรถไปคันนึงดิ